สวัสดีครับ วันนี้ก็ อืม อากาศมันร้อน มากๆ แล้วก็ ช่วง เอ่อ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ ก็มีแต่ นี่ เทเลยดีกว่า อากาศมันร้อนแบบ ร้อนแบบร้อนอะ ทุกคนครับ อากาศร้อนจนน้ำส้มเปรี้ยวอะครับเออ คิดดูแล้วกัน น้ำส้มนี่เปรี้ยวเลยนะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจ ในช่อง YouTube มุยสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ใหม่ แล้วช่วงนี้ ยังไม่มีอะไร คือมันร้อนอ่ะ อืม มันร้อน ก็เดี๋ยว ว่างๆจะไลฟ์สด เอ่อจะจะ พระพุทธชินราชใบเสมา เดี๋ยว เราว่างๆเดี๋ยวทำคลิปให้ดู วันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่มากินน้ำส้มให้ดูเฉย นะ ช่วงนี้ก็ อยู่บ้าน คนที่หยุดงานก็อยู่บ้านกัน เอ่อ ก็เป็นช่วง โควิด สายพันธุ์ใหม่หนึ่งเก้า โอเคครับ วันนี้ก็ อย่าลืมกด ติดตาม ช่องมวยอีสานกันเยอะๆ ตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็แค่มากินน้ำส้มเฉยๆไปละ